ยศตำแหน่งมีไว้สำหรับทำงาน แต่จิตวิญญาณของทหารอยู่ที่สิ่งที่ท่านทุ่มเทให้ไปคำกล่าวพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ในพิธีเทิดเกียรติข้าราชการทหารกองบัญชาการกองทัพไทย ประจำปี 2568 ทัพไทยทูเดย์วันนี้จะพาไปรับชมพิธีเทิดเกียรติ และความรู้สึกข้าราชการทหารที่เกษียณอายุราชการปี 2568 ครับ
ยศตำแหน่งมันมีไว้สำหรับทำงาน แต่จิตวิญญาณของทหารจริงๆมันอยู่ที่สิ่งที่ท่านทุ่มเทให้ไป นะครับ ไม่ได้พูดเพื่อ มาพูดวันที่ท่านเกษียณนะครับ ก็รู้สึกนี้มาตลอดชีวิต
พันเอกหญิงฐาปณี แสงมาศ
ภาคภูมิใจที่ก้าวมาถึงจุด สุดท้ายของชีวิตที่ได้รับราชการณ กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ หัวใจของทหารคือวินัย ถ้าเรามีวินัยมีความรับผิดชอบทุกอย่างค่ะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยได้เติบโตแล้วก็เป็นที่รักของผู้บังคับบัญชา เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน อยู่สำนักงานจเรทหารเนี่ยมันเป็นความกดดัน เพราะว่าต้องอยู่ในระเบียบวินัยเป็นตัวอย่างให้คนอื่น ให้เขาได้ประพฤติปฏิบัติ ได้ ตามระเบียบที่ถูกต้องค่ะฝากบอกให้น้องๆดำรงตนนะคะ ให้อยู่ในระเบียบวินัยทำงานตามหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ดำรงตนให้อยู่ใน ระเบียบวินัย ซาบซึ้งใจว่าเราได้รับราชการมาถึงอายุ 60 ปี ได้รับใช้ชาติ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม